เคยฝันอยากเห็นแสงเหนือสวยๆ แบบในโปสเตอร์ไหม ลองตามมาที่ทรอมโซ เมืองเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ในนอร์เวย์ ที่นี่คือเมืองหลวงของแสงเหนือ Northern Lights Capital อยู่เหนือเส้น Arctic Circle ทำให้เห็นออโรราได้บ่อยที่สุดในโลก แถมยังมีโบสถ์อาร์กติกอันโด่งดัง จุดชมวิวเฟรงเยลแฮเซนและจุดเช็คอินอีกรอเพียบ หนาวนี้ถ้ายังไม่รู้จะไปไหน มาไล่ล่าแสงเหนือที่ทรอมโซกันเถอะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guyuptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองทรอมโซนะครับ หนึ่งในเมืองแลนด์มาร์คของนอร์เวย์นะฮะ ซึ่ง เมืองนี้จะเป็นเมืองที่หลายๆคนชอบมาดูแสงเหนือนะครับ ซึ่ง เมืองนี้จะเป็นเมืองที่ดูแสงเหนือได้ทุกจุดของเมืองเลยนะฮะ สามารถดูได้ทุกจุดเลยนะครับ กลางคืนนะฮะจะสวยมากนะครับแล้วก็แสงเหนือเนี่ยจะขึ้นเกือบทุกคืนณที่เมืองนี้นะฮะ ก็ถือว่าสวยเลยแล้วแต่วันไหนที่แบบว่าแสงจัดแสงอ่อนนะฮะสามารถมาดูได้ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองทรอมโซกันนะครับ มาดูว่าจะสวยงามที่แค่ไหนนะครับ แล้วก็จุดแรกที่เราจะพาขึ้นมานี่คือจุดที่ สวยที่สุดนะครับ ก็คือ จุดชมวิว 360 องศาบนยอดเขาของเมืองทรอมโซนะฮะ ซึ่ง บอกเลยด้านหลังเห็นไหมเวอร์วังอลังการมาก เดี๋ยวเราจะพาไปชมความสวยงามของ ที่นี่กันนะครับไปแล้ว แล้วเราก็ขึ้นมาถึงยอดเขา Storsteinen แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ต้องมาถ้าเกิดว่าใครมาที่ทรอมโซนะครับ แล้วอยากชมวิว 360 องศา คือต้องขึ้นมาบนนี้เลยนะฮะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็น เมืองทรอมโซนะฮะ ซึ่งเป็นเกาะเลยนะครับ นี่ มากดูดิ เฮ้ยดูนะ ฮะภูเขาล้อมรอบเลยนะฮะ สวยมากนะฮะ แล้วดูนี่ พอมองลงไป แบบว่า เห็นมุมสูงเลย เฮ้ย สวย ว้าว สวยมากนะฮะ นู่น เราขึ้นกระเช้ามาจากทางด้านนู้นนะฮะนู่นเลยแล้วก็มาสุดตรงนู้นนะฮะแล้วก็เดินมานะฮะตรงจุดนี้เป็นจุดที่ชมวิวเมืองทรอมโซสวยที่สุดนะครับนี่ แล้วกระเช้านี่นะครับเขาเปิดตั้งแต่9 โมงเช้านะฮะ ถึงเที่ยงคืนนะครับแล้วแต่เลยรอบการขึ้นมาแล้วแต่ว่ามีคนขึ้นมามากหรือน้อยนะฮะถ้าเกิดว่ามีคนใช้บริการเยอะเขาก็จะขึ้นทุกครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่ถ้า คนน้อยเขาก็จะเวลาอาจจะแบบว่ามีการเหลื่อมล้ำไป ไปครับเดี๋ยวเราพาไปชมความสวยงามของเมืองทรอมโซในตัวเมืองกันนะฮะมาดูว่าสวยงามแค่ไหนนะ นะครับซึ่งตรงนี้เป็นโบสถ์นะฮะตรงนี้คือ Arctic Cathedral นะฮะนี่ ซึ่งเป็นจุดที่ถ่ายภาพสวยนะฮะเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดเช็คอินซึ่งถ่ายภาพตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ติดสะพานด้านหลังนะฮะสะพานทรอมโซอยู่ด้านหลังไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะพาชมบริเวณนี้นะฮะว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ พลาดนะครับก็คือตรงบริเวณนี้เลยนะฮะซึ่งเป็นลักษณะของบ้านชาวประมงที่ เป็นลักษณะของบ้านแบบว่าสมัยก่อนนะเนาะที่เขาอนุรักษ์ไว้จะเป็นลักษณะสีๆแบบนี้เลยสวยงามมากนะฮะ และตรงนี้เวลาถ้าเกิดว่าหิมะตกนะ เขาจะแบบว่าเป็นภาพที่เขาถ่ายลงโปสเตอร์สวยมากนะฮะ แล้วจะมีอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างจากตรงจุดนี้นะครับซึ่งอยู่นู่นตรงด้านนู้นไปเดี๋ยวเรา นะครับที่เวลาเรามาทอมโซห้ามพลาดนะฮะซึ่ง จุดนี้เขาเรียกว่าประตูแห่งทอมโซนะฮะสามารถถ่ายภาพแล้วมองไปเห็นโบสถ์ด้านหลังนะฮะซึ่งสวยมากนะครับเป็นโบสถ์ที่ โมเดิร์นนะฮะแล้วถ่ายข้างๆนี่ก็จะเป็น สะพานทอมโซนะฮะสะพานข้ามเกาะไปฝั่งนู้นจากเกาะนี้ข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะสวยมากนะฮะนี่ ที่ไม่ควรพลาดเลยของเมืองทอมโซนะฮะ อันนี้ก็คือ Tromsø Cathedral นะครับหรือโบสถ์ทอมโซนะฮะซึ่งเป็นโบสถ์เก่านะครับ เป็นจุดที่มาถ่ายภาพสวยมากนะฮะซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่เองนะฮะนี่ นี่นี่นี่แล้วโบสถ์นี้ก็อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะฮะอยู่เป็นเอาจริงๆแล้วเป็นเกาะนะฮะแล้วก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับมีพื้นที่ประมาณ 10 ตารางกิโลเมตรนะฮะสามารถแบบเดินได้หมดเลย เดินได้ทั่วเมืองเลยนะฮะแล้วเป็นเมืองน่ารักมากแบบเป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็ ร้านรวงต่างๆ ก็จะอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดินได้ง่ายเลยนะฮะและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เวลาเรามาทอมโซต้องมาเช็คอินจ้านี่
หลายคนอาจไม่รู้ว่า โบสถ์กลางเมืองทรอมโซแห่งนี้คือ Tromsø Cathedral โบสถ์ไม้แบบนีโอโกธิกที่ใหญ่ที่สุดในนอร์เวย์ และเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่แห่งของยุโรปที่ยังใช้ไม้ทั้งหลัง ตั้งอยู่ใจกลางเมือง รายล้อมด้วยอาคารสวยๆ และหิมะในบางช่วงของปี เหมาะมากกับการมาเดินเล่น ถ่ายภาพ หรือแม้แต่แวะพักใจ ถ้ามาทรอมโซแล้ว อย่าลืมแวะมาสัมผัสความสงบของที่นี่กันนะครับ
คืนนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูแสงเหนือกันนะครับนี่ที่เมืองทอมโซนะฮะมาดูว่าเราจะได้เห็นกันไหมนะฮะอันนี้คือเป็นใน ตัวเมืองเลยนะครับของทอมโซนะฮะบรรยากาศดีมากนะฮะดูดิสวยงามเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงบริเวณที่ท่าเรือนะครับแล้วลองไปตั้งกล้องดูนะฮะว่าวันนี้จะได้เห็นไหม เย้ทุกคนเห็นแล้วครับนู่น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  ไม่รู้ว่าแบบว่าจะในกล้องจะเห็นไหมนู่นนู่นอันนี้ยังไม่ทันได้ตั้งกล้องนะ นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นเห็นไหม นี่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  ว้าวนี่นี่เห็นแล้วนี่ เห็นไหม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  เห็นไหมนี่ ว้าวเห็นในตัวเมืองเลยนะนี่ ว้าว เห็นแล้วนี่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  เย้ เห็นแล้วนี่
รู้ไหมครับ ใครคือคนแรกของโลกที่ไปถึงขั้วโลกใต้ นี่เลยครับ โร อามุนเซน นักสำรวจชาวนอร์เวย์ผู้ยิ่งใหญ่ และรูปปั้นนี้ก็ตั้งตระหง่านอยู่ที่ทรอมโซ เมืองที่เขาใช้เป็นฐานออกเดินทางสู่ดินแดนหิมะขาว ใครมาเที่ยวทรอมโซ อย่าลืมแวะมาสวัสดีคุณลุงนักสำรวจกันด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการพามาเที่ยวหนึ่งในเมืองแลนด์มาร์คของนอร์เวย์นะครับเมืองนี้ก็คือเมืองทรอมโซนะครับซึ่ง ก็จะสวยงามนะครับเราก็เป็นอย่างที่เราพามาเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขึ้น กระเช้านะครับหรือการพามาชมแสงเหนือนะฮะเพราะที่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับสำหรับคนที่ชอบแสงเหนือนะฮะสามารถชมแสงเหนือได้ภายในตัวเมืองเลยนะฮะเขาก็จะสามารถขึ้นมาให้เห็นเลยนะฮะขึ้นอยู่กับว่าวันไหน แรงไม่แรงนะครับก็คือถ้าเกิดว่าแรงก็จะเห็นได้ชัดถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรกระแสเขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เขาก็จะเห็นแบบว่าเลือนๆแต่เห็นแน่นอนนะฮะคนที่มาเมืองทรอมโซก็คือ เขาเรียกอะไร คนที่ชอบนะครับ การดูแสงเหนือนะฮะแล้วก็ เมือง ที่เขา อนุรักษ์ไว้นะครับมีความแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกาย Uptome ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกาย Uptome Channel กับช่วงตะลุยต่างแดนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ